สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องJURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2566 สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา 44 บาท 12 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 29 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้เปิดที่ราคา 46 บาท 70 สตางค์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 2 สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา 43 บาท 20 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 20 สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้เปิดที่ราคา 40 บาท 87 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 30 สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 34.880 บาท ปรับตัวลดลง 0.080 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.23% ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJURAPORN LET'S GO ด้วยนะคะ